สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับกิจกรรม เติมคูปองห้วงอวกาศนะคะก็จะเป็น skin ใหม่ของตัวน้อง Grakk นะคะ เป็น skin ระดับ limited สีส้มนะคะ เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ สะสมผลึกครบ สิบสอง ชิ้นก็รับ skin ไปเลยนะคะ ตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีรับ skin กันดีกว่า เราบอกเลยว่า เป็น skin ที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะคะ ในการในการใช้เอ่อในการเก็บเหรียญผลึกนั่นแหละนะคะ เหมือนมันแบบจะตกผลึกมาเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก่อนที่จะไปรับชมกันก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าแบบช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปเย็นๆหน่อยหรือว่าเอ่อไอคลิปอาจจะกิจกรรมจะมาช้านิดนึงนะคะแล้วก็ติดเรียนติดอะไรด้วยนะคะทุกคนอ่ะ เหมือนจะออกแนว skin ที่ rare ไหมก็ถามว่า rare ไหมก็ คิดว่า rare นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรเข้าไปก็ขอขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบบฝนตกด้วยแล้วพอเราก็รีบทำคลิปนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ รับชมคลิปกันนะคะ นี่นะคะจะเป็น skin อุ้ยทุกคนเป็น skin ที่แบบ สวยมากอะแบบอุ้ยเราแบบเราอยากได้อะ <laughs> เราพูดคำตรงนี้เลยนะคะว่า เราอยากได้มากๆเลยค่ะทุกคนนี่อุ้ยแบบคือจริงๆเราเป็นแบบก็เมนน้อง Grakk นะแล้วก็มีแบบเกือบครบหมดคือมีหมดทุก skin แล้วนะคะ ยกเว้น skin ใหม่นะนี่อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ตื้อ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 นี่อุ้ยน่ารักเวอร์นะคะอุ้ยน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวนะคะเราก็คือเราอ่ะได้ทำการเติมคูปองไปบ้างแล้วนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม rov นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ เราคลิกมาตรงนี้นะคะคำว่าหน้ารวมกิจกรรมอ่ะกดที่เข้ามาตรง ตรงนี้ก่อนนะ ตรงรูปดาวทุกคนก็จะเจอเป็นเติมคูปองห้วงอวกาศเราบอกว่าเป็น skin ที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เดือน สิบห้า นะคะ สิบห้า สิงหาจนถึงสิ้นปีนะคะ ทุกคนกิจกรรมเนี่ยเติมคูปองห้วงอวกาศ คือมันต้องเก็บผลึกแบบเดือนละครั้งอ่ะ แล้วก็แบบเอาไปเอาไปแลกอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ แลกผลึกอุกกาบาต อันนี้ก็จะมีเป็นตั๋วนะคะอ่ะคือรูปมันยังไม่โหลดนะ อันนี้คือเราเติมคูปองไปแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆนะ เติมเดือน สิบห้า ถึงตั้งแต่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด นี้นะคะ แต่นี้ก็จะเป็นกิจกรรมของส่วนเดือนกันยานะคะ ตั้งแต่ สิบห้า กันยานะคะ ถึง สามสิบ กันยาอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนะคะ เปิดไปนะคะทุกคนเราก็จะได้รับแพ็คตั๋วอวกาศมา เปิดแล้วเราก็จะได้เป็นกล่องผลึกอุกกาบาตนะคะ ให้เราเปิดเพื่อลุ้นรับว่าเราจะได้ผลึกอุกกาบาตเนี่ยกี่ชิ้นนะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีหมวกอวกาศนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่หมวกอวกาศอะก็คือ เอามาเติมคูปองอีกทีเดือนกันยานะคะ คือมันเติมเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราเติมไปแค่แบบนิดเดียวเองนะคะ ประมาณสิบ สิบ ยี่สิบคูปองนะคะ ก็เติมเติมสุ่มๆอะไรกันไปนะคะ นี่ กดเข้ามาตรงคลังนะคะ ได้รับเมื่อเร็วๆนี้นะ เราก็อุ้ยนี่นะคะ เป็นกล่องผลึกอุกกาบาตนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ ผลึกอุกกาบาตสิบสองชิ้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง <laughs> แล้วก็ผลึกอุกกาบาตอีกสิบ หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คือต้องลุ้นไหมคะ อ่ะกล่องผลึกอุกกาบาต เอ้ย ผลึก เอ้ย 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 โอ้ย ได้มาหนึ่งชิ้นนะคะ ตาม ตามสเต็ป rov นะคะ อ่ะ กดที่เข้ามา ตรงแรกนี้เราก็ยังแลกไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือมันเหมือนมันอะต้องรอแบบเดือนเป็นเดือนเป็นเดือน เดือนถัดไปอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันมีอันนี้เดือนแปดใช่ปะ แปดอะ เดือนแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ผลึกอีกห้าชิ้นนะคะ แล้วก็บางทีอะมันก็อาจจะสุ่มได้เนี่ย มันก็อาจจะลุ้นรับนะคะเนี่ย เดือนกันยาก็ลุ้นอีก มันยังไง เราคิดว่ายังไงมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องซื้ออยู่แล้วอะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันก็จะมี หมวก อ่ะ เดือนกันยาก็จะมีหมวกกับอันนี้มาให้นะคะ กับกล่องให้มาลุ้นกันอีกทีนะ ซึ่ง ก็เราอ่ะสามารถเอาเนี่ยมาแลกจำกัดได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ คือเป็นอะไรที่ทรมานหัวใจหัวจิตหัวใจมาก แล้วมันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะคะ ที่จะแบบได้ skin เป็น skin ที่เราคิดว่าแบบ rare อยู่นะ แอบ rare นะคะ แอบ rare แอบได้ยากนะ เนี่ยนะคะทุกคน มันก็คือต้องใช้ สิบสอง ชิ้นในการแลกกันเลยทีเดียว คือแบบต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะคะ ก็อยากให้แบบเติมคูปองกันนะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็แบบต่อเดือนแล้วก็ไว้ค่อยมาแลกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอลิสใช้ แปด อันนะ แต่เราอยากได้ Grakk นะ ยังไงเราก็ต้องได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็รอแบบถึงสิ้น เราก็รอรอถึงสิ้นเดือนสิ้นปีอ่ะ กิจกรรมมันถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะ คือมันก็ยาวนานมาก แล้วก็แบบใช้ความอดทนนิดนึงนะ แล้วหรือว่าแบบถ้าใครอยากได้เลยนะคะ ก็ใช้ สิบสอง อันใช่ไหมล่ะ ก็กดซื้อตรงนี้ไปนะคะ สิบสอง ชิ้นก็ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดร้อย คูปองนะคะ ในการซื้อนะ แต่ตอนนี้เรามีสมมติว่าเราใช้ สิบเอ็ด ชิ้นก็ หนึ่งพันเอ็ดร้อย โอ้ย คือเราแบบน่าจะซื้อแบบเป็นผลึกช่วงช่วงท้ายปีนะคะ คิดว่า ถ้าเราซื้อผลึกช่วงช่วงท้ายปีมันก็น่าจะแบบ เพราะว่าเรามันก็ค่อยๆเติมคูปองสะสมมานะคะอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ เราจะ อธิบายให้อีกรอบนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เราอะเติมคูปองนะคะ ขั้นต่ำเก้าคูปองเราไปอ่านในเพจมานะเก้าคูปองนะคะ ต่อเดือนนะ ต่อเดือนถึงตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนธันวาเลยนะคะ และเราก็จะได้กล่องผลึกอวกาศเหมือนเราเมื่อกี้นะ แล้วเราก็จะได้ถ้าเดือนกันยาเนี่ยเขาก็จะได้หมวกได้อะไรมาด้วย แต่ไม่รู้เดือนอื่นเนี่ยคือเขาจะให้เป็นอะไรนะคะ และเราสามารถเอาหมวกเอาบัตรเนี่ยมาแลกเป็นผลึกอุกกาบาตนะคะ เอาไปแลกเป็น skin Grakk หรือว่า skin อะตัวอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากได้ส่วนตัวนะคะ คิดว่ากิจกรรมนี้มันก็ยากอยู่นะ แต่ก็ <laughs> แต่เพื่อน้อง Grakk นะคะ เราต้องทำได้ไว้ใจนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อาจจะมีแบบคลิปร้านค้าพเนจรบางคลิปที่อาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็น skin ที่เราก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ และก็สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมและได้รางวัลโบนัสก็สามารถ สนใจก็ดูลิงก์ที่ใต้คลิปได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ